ส้มตำจานใหญ่ครับ
ต้มจำจำใหญ่
ครับใช่ อร่อยครับเต็มปากเลย
แล้วก็วันนี้ผักนะครับมีอะไรยวนกระหลำ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะกินเหมือน มันจะกินเหมือนอะไรวะ แล้วก็อันนี้ผักชีลาว
อันนี้
ผักบุ้งนา
ผักขม
บุ้งก้านแดง
อันนี้ผักขมนะครับ
ผักขมเหรอ มันจะเหมือนวาซาบิแต่เขาก็เคยกินกันนั่นแหละเนาะ
ขมนะครับ กิ นอร่อยมาก
เขาก็เคยกินกันบ้างแล้ว
ใช่
มันจะมาซัดกันเลยนะครับผม
ไม่น่าเชื่อนะครับ
วิ
ว่าในกรุงเทพมีกิน ผักขมเนี่ย
ลืมโชว์นี้โอ้ย นี่ ปลาร้าแซ่บดู ปลาร้าแซ่บดู
จะได้เลยครับ
เอางั้นน้ำพริกเจ้าประจำเขากับ ยโสธร ไปประมาณกี่วันวะสองอาทิตย์ได้กว่าจะได้กินนี่ก็ ฝีมือเขาให้เลย ส้มตำฝีมือทั้งนั้นเลย หน่อไม้ ของเขาหมดเลยเนี่ยทั้งร้าน อย่างนี้ เพราะว่า เขาทำอร่อยมาก กลิ่นปลาร้านัวมาก ทุกคนถ้าเกิด มีโอกาสเราจะไปถ่ายร้านให้ดู
โอ้ เนื้อ
กว่าจะได้กินเนาะโอ้โหนึกถึงบ้านเลยอ่ะพอ กินร้านอื่นก็ไม่เท่าร้านนี้
ใช่
แซ่บๆกันเลยเด้อทุกคนเด้อ
ผักขมนะครับ เวลากินกินง่ายนะครับ มันจะเป็นคำใหญ่นี่นะครับม้วนขนาดนี้เลยนะครับจะจิ้มกับน้ำพริกหรือจิ้มกับ ส้มตำก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจิ้มกับน้ำพริกให้ดูนะครับ กินง่ายนะครับ อร่อยครับ มันเหมือน ผักกาดเขียว รสชาติคล้ายๆกัน รสชาติคล้ายๆกับผักกาดเขียวนะครับ แต่อร่อยคนละอย่าง อันนี้ผักชีครับ
มา
นี่นะครับม้วนนี่อ่ะ
โว้ยผักใหญ่โพด
เล็กๆมันไม่อร่อยครับมัน
จุ่มน้ำจุ่มแล้วก็มาจุ่มน้ำจิ้ม
เวลามันกินแล้วยุ่มหยิม เล็กๆอ่ะมันกินใหญ่ๆ ทำโตๆแล้วก็ใช้น้ำพริก น้ำพริกต้องเป็นน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกเป็นตัว แถวบ้านอีสานเขาเรียกว่าแถวบ้านเราเรียกว่าต่อน
อันนี้มาเป็นตัว
อืม
แต่ว่า ต้มให้ละลายไปแล้ว
อืม
ต้มให้ละลายไปแล้ว แล้วใส่น้ำปลาร้าเพิ่มไปหน่อยหนึ่ง
อร่อยครับอาหารมื้อนี้อร่อยจริงๆ ผมกินมื้อไหนๆก็อร่อยครับ เพราะว่าผมมีความสุขในการกิน
อีปู อีปู
โอ้
อีปู
ครับ
อีปู
กับข้าวนะครับถ้ากินให้อร่อยมันก็จะอร่อยใช่ไหม
อืม
เพราะเราเลือกมาแล้วครับ แต่บางวันนะครับข่าวว่าอร่อย กลายเป็นไม่อร่อยแล้วไม่อิ่มด้วย
เผ็ดเผ็ด
อร่อยจริงครับ ทำคลิปไหนก็ ดีทุกคลิป คลิปที่เราทำคลิปกินก็อร่อย เนาะอร่อยทุกคลิปเลยนะ เนี่ยอย่างผักนี่ครับจิ้มเลยจิ้มกับ ภาษาบ้านผมเรียกว่าจิ้ม นะครับ แซ่บหลาย แซ่บอีหลีตัว ใครที่ดูคลิปเราแล้วนะ จะไปหา หรือจะไปทำ อย่างส้มตำอย่างน้ำพริกนี่ก็ได้เลยนะครับ เนาะ ใช่ไหม ทำให้มันอร่อยอะ ตำอร่อยทุกส้มตำเนี่ยไม่ว่าฝีมือใครไม่ว่าฝีมือใครแบบไหนอร่อยทุกฝีมือเลยนะครับ ถ้าเป็นเจ้าประจำเราเนี่ยโอ้โหอร่อย ถ้ายิ่งไม่ใช่ปลาร้าต้มนะปลาร้าแบบเป็นตัวนะโอ้โห เจ้าคุณลุงทองเลยอร่อย เป็นไงอร่อยไหม
แปดแปด เอา8 นาทีเลย หก
นี่เลยครับ ผักนะ กินก้านก็อร่อยนะครับผักขมนะครับ ลักษณะผักขมเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนไม่เคยกินนะครับเขาแถมมา อย่างเช่นส้มตำอย่างลาบเนี่ยกินไม่เป็นก็
ทิ้งหมด
ทิ้งน่าเสียดาย
เสียดาย
วันนี้ผมไปวิ่งงานไปถ่ายละคร เขาขายอยู่ข้างๆทางมันจะเป็นน้ำพริก เขาเรียกน้ำพริกชุด
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกชุด ที่ยืนกินนะครับยืนกินอยู่ข้างทางนะ มีไก่ย่างมีอะไรน้ำพริกเขาเรียกน้ำพริกไก่ย่าง ข้างทางนะผมว่าพา พี่หนูไปกินทีนึง ตั้งแต่นั้นมาผมติดใจมาตลอดเลยเนี่ย ตอนอยู่ต่างจังหวัดไม่เคยกินครับ พวกผักพวกอะไรเนี่ย
อยู่กับพ่อแม่ <coughs> กินแต่เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลา
อืม ใช่
อยู่กรุงเทพกินผัก
เรารู้สึกว่ามันขม
กินตามแม่พี่ยวน แม่พี่ยวนสอนกินแล้วพี่ยวนก็สอนกิน ตอนนี้กินเก่งกว่าเขาอีก
นี่นะครับหน่อไม้ครับ
<laughs>
จิ้มเลยจิ้มนะครับ จิ้มเสร็จปุ๊บเอาใส่ปาก รสชาติเป็นอย่างนี้เลยครับ
เนี่ยมะละกอเขาก็สับเอา ขูดเอาแม่อร่อย ลองดูนะทุกคน
มะละกอนะครับเนี่ยมะละกอสับนะครับ
ถ้าเกิดท
อร่อย
ำส้มตำอ่ะ ลองแบ่งเป็นสองครก ครกแรกขูด กับครกแรกเอ้ครับครกที่สอง อะไรนะสับ รสชาติต่างกันความรู้สึกต่างกันลองดู เรา จะชอบร้านที่เขาสับมากกว่า ถ้าขูดมันจะเป็นเส้นเล็ก ฝอยๆไม่อร่อย เราทำให้เส้นเละด้วย
บางที่ก็ ขูดแบบเป็นใหญ่ มันมีแบบที่
อย่างยาวเลยวันนั้นน่ะที่เขากินน่ะ
ที่ขูดมันจะเป็น
ยาวเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยโอ้ย
ที่ขูดมันมีแบบใหญ่กับเล็ก แต่ถ้าเป็นฝอยก็ไม่อร่อยนะครับ
ว่านิดเดียวพอแล้ว
ถ้าเป็นฝอยก็ไม่อร่อย ลองสับพอดี